คุณผู้ชมคะพูดถึงสถานที่สักการะสำคัญของวัดภูฏานหนึ่งในสถานที่ที่ได้ชื่อว่าเป็นสัญลักษณ์ของประเทศนี้ไปแล้วก็คือวัดรังเสือหรือว่าวัดทักซังหรือภาษาอังกฤษว่า Tiger's Nest นะคะตำนานมีที่มาค่ะว่าพระซึ่งนำศาสนาพุทธนิกายตันตระไปเผยแพร่ที่ทิเบตและภูฏานได้ประทับบนหลังเสือเหาะไปวิปัสสนาภายในถ้ำแห่งนี้เป็นเวลายาวนานถึง 3 เดือนค่ะทำให้เป็นความเชื่อของคนภูฏานนะคะว่าครั้งหนึ่งในชีวิตของผู้คนที่นี่จะต้องไปเยือนวัดนี้ให้ได้แต่การไปเยือนก็ไม่ง่ายนะคะเพราะว่าวัดอยู่เหนือหน้าผาค่ะการไปเยือนก็ต้องเดินขึ้นภูเขาเดินลงหุบเหวนะคะและไต่ขึ้นไปอีกครั้งเพื่อที่จะเข้าถึงตัววัดแถมเข้าไปแล้วก็ยังไม่สามารถบันทึกภาพได้ค่ะช่วงที่ดิฉันไปภูฏานก็ต้องไปเยือนวัดนี้นะคะอย่างที่เขาเชื่อกันว่าถ้าไปภูฏานไม่ได้ไปเยือนวัดนี้ก็ถือว่าไปยังไม่ถึงประเทศภูฏานค่ะ เริ่มต้นการออกเดินทางเพื่อที่จะเดินขึ้นไปวัดรังเสือหรือว่า Tiger's Nest นะคะวัดที่ได้ชื่อว่าสวยงามที่สุดในประเทศภูฏานค่ะแต่ว่าดิฉันได้รับคำเตือนว่าทางอาจจะลื่นอาจจะใช้เวลาเดินนานถึง4ชั่วโมงก็ต้องระมัดระวังนะคะคนภูฏานแนะนำว่าให้ซื้อไม้ค้ำยันหรือว่าไม้เท้านะคะเดี๋ยวดิฉันจะลองสอบถาม How much each?
It is 50.
50 50 no 50 แต่สำหรับท่านที่มาแล้วไม่ค่อยแน่ใจว่าจะเดินไหวหรือว่าถ้ามีสัมภาระเยอะเช่าม้าขึ้นไปได้นะคะ แต่ม้าก็จะไปได้แค่ครึ่งทาง ถึงกับมีคำกล่าวว่านอกจากจะเป็นวัดที่ขึ้นชื่อเรื่องความศักดิ์สิทธิ์แล้วเป็นวัดที่สวยงามมากที่สุดในประเทศภูฏานและถึงกับบอกว่าถ้าใครมาประเทศภูฏานแล้วไปไม่ถึงวัดทักซังหรือว่าวัดรังเสือ คือมาไม่ถึงประเทศภูฏานค่ะ เดินขึ้นมาสักระยะหนึ่งยังไม่ค่อยเหนื่อยมากนะคะแต่เห็นวิวแล้วรู้สึกว่าคุ้มกับที่ค่อยๆเดินมาจริงๆค่ะเห็นเมฆอยู่ละยอดเขานะคะท้องฟ้าใสมาก ยังต้องเดินอีกไกลค่ะ ไม้เท้านี้ช่วยได้มากทีเดียวค่ะ เดินมาสักพักใหญ่ก็จะมีเก้าอี้พอให้นั่งพักหายเหนื่อยนะคะคุณผู้ชมคะแต่นี่เรายังมาไม่ถึงครึ่งทางค่ะจุดหมายมองไปทางนู้นนะคะก็คือวัดทักซังค่ะสูงจากระดับน้ำทะเลประมาณ 3,000 ฟุตค่ะ
Hello. Hello.
เห็นธงหลากสีสำหรับการภาวนาก็แสดงว่าใกล้เขตวัดเข้าไปเรื่อยๆแล้วนะคะตรงนี้เป็นจุดชมวิวที่ มองไปจะเห็นวัดถ้ำรังเสือหรือว่า Tiger's Nest ได้ชัดเจนมากเห็นว่าวัดนี้ตั้งอยู่ตรงหน้าผานะคะสูงชันมาก เป็นวัดที่ได้ชื่อว่า สงบ ศักดิ์สิทธิ์และงดงามมากที่สุดที่ประเทศภูฏานค่ะรอบล้อมไปด้วยขุนเขาหิมาลัย อย่างที่เขาบอกนะคะก็คือต้องค่อยๆเดินเพื่อที่จะฝึกสมาธิไปด้วยอย่าเพิ่งนึกถึงจุดหมายปลายทางจากนี้ไปก็จะมีเส้นทางเดินไปตามธงหลากสีอีกระยะหนึ่งนะคะเพื่อที่จะเดินไปให้ใกล้วัดทักซังมากที่สุดค่ะ มาถึงตรงทางเข้าวัดแล้วนะคะตรงนี้เป็นพื้นที่สุดท้ายที่จะถ่ายภาพนิ่งหรือว่าถ่ายวิดีโอได้นะคะจากนี้ไปทางเข้าวัดนำสัมภาระเข้าไปไม่ได้กระเป๋าถือ แว่นดำ ก็ไม่สามารถใส่ได้นะคะจะต้องแสดงความเคารพต่อสถานที่ดิฉันจะฝากสัมภาระไว้ที่บริเวณหน่วยรักษาความปลอดภัยก่อนค่ะ การกลับก็คือการเดินทางต่อนะคะหลังจากที่ดิฉันได้เข้าไปกราบนมัสการสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในวัดรังเสือหรือ Tiger's Nest หรือวัดทักซังแล้วได้เห็นทัศนียภาพที่งดงามค่ะสมกับคำร่ำลือที่บอกว่าเป็นวัดที่งดงามและศักดิ์สิทธิ์มากที่สุดวัดหนึ่งของประเทศภูฏานอายุของวัดประมาณ369 ปีเกิดไฟไหม้ครั้งใหญ่ค่ะในช่วงกลางทศวรรษปี 1950 และในปี 1998 พิสูจน์ให้เห็นอีกครั้งถึงความพยายามของมนุษย์ที่จะสร้างสถานสักการะอันเป็นที่ศักดิ์สิทธิ์เพื่อให้ผู้คนมากราบไหว้บูชา สำหรับคนภูฏานถือได้ว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างมากที่ผู้คนให้ความนับถือให้ความศรัทธานะคะเชื่อว่าครั้งหนึ่งในชีวิตคนภูฏานจะต้องมากราบนมัสการที่นี่ให้ได้ค่ะสำหรับลามะหรือว่าคนภูฏานแล้วตามความเชื่อก็คือจะต้องเดินตั้งแต่ต้นทางจริงๆค่ะ จะไม่ได้ใช้เครื่องทุ่นแรงนะคะ ดิฉันเริ่มหอบเล็กน้อย เส้นทางก็จะต้องเดินต่อไปนะคะเพื่อกลับไปยังจุดหมายที่เริ่มต้นมาค่ะ ถึงแม้จะเหน็ดเหนื่อยไม่น้อยนะคะรวมเวลาแล้วก็น่าจะประมาณ6ชั่วโมงค่ะ4ชั่วโมงสำหรับขาขึ้นและ2ชั่วโมงสำหรับขาลง กลับมายืนบริเวณจุดเริ่มต้นก็เสมือนกับการสิ้นสุดการเดินทางนะคะรอยยิ้มของผู้คนที่ได้ร่วมทางกันก็เป็นเสมือนกำลังใจที่ช่วยให้ความทุกข์ยากทางร่างกายพอจะมลายหายสิ้นไปได้นะคะจากนี้ไปก็จะเหลือความทรงจำที่จะเก็บไว้เป็นความประทับใจกับการมาเยือนวัดรังเสือในครั้งนี้ค่ะก่อนที่การเดินทางครั้งใหม่จะเริ่มต้นขึ้นอีกครั้งค่ะ
Nummer.